ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครูจะมาแนะนำจุดประสงค์ของบทเรียนนะครับ ซึ่งใน คาบที่แล้วนะครับ ครูแนะนำเรื่องบทเรียนมาแล้วนะครับ ต่อไปวันนี้นะครับ ก็จะแนะนำจุดประสงค์ของบทเรียนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ในเรื่องแนวคิดเชิงนามธรรมนะครับ ซึ่งในหัวข้อที่เราเรียนก็พูดไปแล้วนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ของบทเรียนใน หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 แนวคิดเชิงนามธรรมนะครับ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วเนี่ยนักเรียนจะสามารถนะครับ 1ครับอธิบายวิธีการนำแนวคิดเชิงนามธรรมมาใช้ในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาต่างๆ ที่เราเจอในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะถ่ายทอดแนวคิดที่ เราได้เรียนในจุดในหัวข้อในหน่วยการรู้แนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยไปในแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วก็ 2 เรื่องการวิเคราะห์รายละเอียดที่จำเป็นของปัญหานะครับ ออกจากรายละเอียดที่ไม่จำเป็น ซึ่งนักเรียนก็จะสามารถอธิบายรายละเอียดนะครับ ใน การวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ ได้ชัดเจน แล้วก็สามารถที่จะแยกแยะรายละเอียดนะครับ ที่จำเป็นในการแก้ปัญหา และก็ไม่จำเป็นออกไปนะครับ ได้อธิบายรายละเอียดที่ไม่ครบถ้วนนะครับ 3 ก็คือออกแบบวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงนามธรรมนะครับ ต่อไปเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ เรื่องการแก้ปัญหา จุดประสงค์ของบทเรียนนะครับ เมื่อนักเรียนเรียนจบในหน่วยการรู้ที่ 2 เรื่องการแก้ปัญหาเสร็จแล้วนั้นเนี่ยนะครับ นักเรียนจะสามารถอธิบายขั้นตอนการแก้ปัญหาครบทุกขั้นตอนได้นะครับ แล้วก็จะวางแผนในการแก้ปัญหาโดยใช้รหัสลำลอง และผังงานต่างๆได้ นะครับ แล้วก็แก้ปัญหาได้เป็นไปตามขั้นตอนของการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ จุดประสงค์บทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ เรื่องข้อมูลนะครับ ก็นักเรียนก็จะสามารถเลือกข้อมูล และก็ออกแบบวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลได้อย่างถูกต้องชัดเจน และก็มีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งข้อมูลก็มีเยอะแยะมากมาย นักเรียนก็จะสามารถเก็บข้อมูลได้เป็นข้อมูลที่จำเป็นจริงๆนะครับ แล้วก็รวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งข้อมูลภายนอกหรือว่าภายในนะครับ ตามสังคมทั่วไปนักเรียนก็สามารถที่จะรวบรวมข้อมูลได้นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับ ก็เมื่อเรียนจบแล้วก็นักเรียนก็จะประมวลผลข้อมูล นะครับ ได้ออกแบบทางเลือกนะครับ แล้วก็ประเมินทางเลือกในการแก้ปัญหาต่างๆ แล้วก็ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการเก็บข้อมูลนะครับ หรือว่าจัดการกับข้อมูล แล้วก็นำเสนอข้อมูลได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นกราฟนะครับ หรือว่าเป็นแผนภูมิแท่งได้นะครับ เพื่อสื่อสารให้ ผู้ฟังนะครับได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เทคโนโลยีรอบตัวนะครับ เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนจะสามารถอธิบายความหมายของเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็อธิบายประโยชน์ของเทคโนโลยีได้ถูกต้องชัดเจนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนก็จะสามารถวิเคราะห์สาเหตุหรือปัจจัยที่มาเกี่ยวข้อง แล้วก็ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นวิธีการหรือว่าเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ต่างๆนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะครับ เมื่อเราเรียนเรื่องระบบทางเทคโนโลยีเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะวิเคราะห์ระบบทางเทคโนโลยีนะครับของชิ้นงานต่างๆ หรือวิธีการในชีวิตประจำวันได้นะครับ เป็นลำดับขั้นตอน แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้นะครับ แนวคิดระบบทางเทคโนโลยีเพื่อการดูแลรักษาเทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม เมื่อเราใช้เทคโนโลยีเสร็จแล้ว หรือว่าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือว่าสิ่งของต่างๆนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะเก็บรักษานะครับ แล้วก็บำรุงรักษาอุปกรณ์ให้คงทนถาวร แล้วก็ปลอดภัยนะครับ แล้วก็กลับเอามาใช้งานต่อนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับ เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนจะสามารถอธิบายวิธีการป้องกันข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนเองนะครับ ไม่ให้ ข้อมูลที่สำคัญของเราเนี่ยถูกล้วงความลับหรือว่าเป็นข้อมูลไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ เผยแพร่ออกไปนะครับ วิเคราะห์ผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้นะครับ แล้วก็อภิปรายวิธีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็ต่อเพื่อนร่วมงานได้นะครับ นำสื่อหรือแหล่งข้อมูลไปใช้ให้ถูกต้องตามข้อตกลงการใช้งานนะครับ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วเราต้องศึกษาดูว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยซึ่งมีคนคิดมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปเผยแพร่ต่อหรือว่าดัดแปลงได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เราต้องระวังด้วยเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ทางคอมพิวเตอร์นะครับผม ก็ในวันนี้นะครับในเรื่องจุดประสงค์ของบทเรียนครูก็แนะนำนักเรียนประมาณนี้ก่อนนะครับ ครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ